ราดหน้า ยอดผักของป้าน้องค่ะ แต่ป้าน้องใช้เส้นเซี่ยงไฮ้แทนนะคะ เพราะเส้นใหญ่ไม่ทราบเขาคลุกน้ำมันอะไรป้าน้องไม่ค่อยได้ใช้ ก็จะกินเส้นหมี่วุ้นเส้น แล้วก็เซี่ยงไฮ้นี่แหละค่ะ แต่ป้าน้องว่าเขาใสๆเป็นหลอดๆน่ากินดีอะค่ะ เอามายำหรือ มายำก็อร่อยนะคะ มายำใส่หมูใส่กุ้ง จะทำราดหน้า นะคะ พอดีมีผักคะน้ากับ ผักชูรสที่ต้นนะคะ อยากกินราดหน้า ไปซื้อเขาใช้เส้นใหญ่ เส้นใหญ่เขาใช้น้ำมันอะไรคลุกก็ไม่ทราบ วันนี้ป้าน้องจะใช้เส้นเซี่ยงไฮ้นะคะ ตอนนี้เขาบอกให้ใช้หมู สะโพก พอดีป้าน้องออกไปที่เซ็นทรัลไม่มีค่ะ รถขายก็ไม่มี ก็เลยเอา คอหมูมาค่ะ นะคะ เราก็มาล้างน้ำ ล้างน้ำเกลือ แล้วก็ล้างน้ำนะคะ แล้วเราก็หั่นเป็นชิ้นๆ แล้วหั่นตามขวางนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยเนื้อตามขวาง เดี๋ยวเราจะหั่นตามขวาง มันจะได้ไม่ติดฟันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะตามขวางของเนื้อนะคะ อย่าหั่นตามยาวนะคะ มันจะเป็นเส้นแล้วติดฟันไว้นะคะ เดี๋ยวจะได้ใส่กันนะคะ คลุกให้เข้ากันค่ะ ป้าน้องใช้เนื้อประมาณสัก4 ขีดค่ะ 4 ขีดหรือครึ่งกิโลก็ได้นะคะป้าน้องก็พอคลุกหมัก คลุกหรือใช้มือขยำก็ได้นะคะ จนน้ำมันแห้ง แล้วก็หมักทิ้งไว้ค่ะ แล้วเดี๋ยว ก็มาคลุกนะคะ เราซื้อมาแล้วเราก็ ล้างน้ำ ทิ้งสักน้ำหนึ่งแล้วก็เอาเกลือซาวค่ะ ซาวสักพักหนึ่งก็ล้างน้ำทิ้ง แล้วก็ล้างน้ำเปล่าอีกทีนะคะ แล้วก็เอามาใส่ เกอะไว้ให้แห้ง เอามาใส่หม้อ เอาน้ำใส่ไปแล้วก็แช่ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ น้ำในกระดูกจะได้ออกมา จะได้หวานหวาน นะคะ มันจะออสโมซิสออกมาจากข้างใน น้ำเดือดๆแล้วเราใส่ไป มันก็จะ น้ำในกระดูกก็ไม่ออกมา มันก็จะแข็ง มันก็จะไม่หวานนะคะ แช่ไว้ครึ่งชั่วโมง หรือชั่วโมงหนึ่งก็ได้ค่ะ แล้วค่อยไปต้มไฟอ่อนๆ อย่าคนค่ะ ไม่คอยช้อนฟอง น้ำซุปจะได้ไม่ขุ่นค่ะ อันนี้เราจะทำน้ำซุปหรือน้ำหมูนี่เราขยำกัน ให้เข้ากันเลยค่ะ ขยำจนน้ำแห้งนะคะ ที่เราหมักไว้ค่ะ ใส่แป้งมันประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะพริกไทย2ช้อนชานะคะ น้ำตาลทรายแดงเนี่ย2ช้อนชาค่ะแล้วก็น้ำเปล่า แล้วก็ใช้น้ำมัน อันนี้ป้าน้องใช้น้ำมันงานะคะ แล้วก็จะมีซีอิ๊วขาว สัก1 ช้อนปี๊บนะคะ
ตาลโต๊ะ
แป้งมันน้ำปลา1อย่างละ1ช้อนโต๊ะค่ะ ขยำให้เข้ากันค่ะ ดูนะคะมันย้อย มันยังใสไปนะคะ นะคะเราขยำให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ยกมือขึ้นมันยังใสไปนะคะ หมูนะคะเราแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงนึงก็ได้นะคะเห็นไหมคะน้ำในกระดูกหมูเขาจะออกมานะคะแล้วเราก็เปิดไฟ ปานกลางนะคะ ค่อยๆต้มไปแล้วก็คอยช้อนฟองอย่าไปคนนะคะพอคนแล้ว น้ำซุปจะขุ่นค่ะ ตอนเรียนเนี่ยค่ะเราก็ทำน้ำซุปเนี่ยค่ะหรือเขาเรียกน้ำสต๊อก นะคะ แล้ว เราก็จะเก็บใส่ถุงไว้เวลาเราจะมาทำผัดทำแกงเราก็ใช้ น้ำซุปอันนี้ราคาใส่เห็นไหมคะน้ำในกระดูกเขาจะออกมาน้ำจะมีสีแดงถ้าเผื่อเราไปใส่ตอนที่น้ำเดือดๆนะคะ ไอ้ น้ำในกระดูกในเนื้อมันก็ไม่ออกมา มันก็จะไม่หวานเท่าที่ควรก็ ต้มไฟอ่อนๆนะคะประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงนึงค่ะอย่าคนนะคะคอยช้อนฟอง เราจะไม่ใช้ชูรสค่ะกับข้าวทุกอย่าง จะไม่ใช้ชูรสเลยเราใช้แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะมันจะออกมาหวานแล้วก็หอม เราเคี่ยวไฟอ่อนๆคอยช้อนฟอง ไปประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงชั่วโมง2ชั่วโมงก็ได้นะคะ เราก็จะได้น้ำซุปที่หวานแล้วก็กลมกล่อมยังไม่ต้องใส่อะไรทั้งนั้นเลยนะคะ ป้าน้องก็จะมาเก็บคะน้าที่ต้นนี่แหละค่ะปลูกไว้เองค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย เราเก็บคะน้าที่ต้นนะคะ ปลูกไว้เองนะคะ ที่ต้นเหมือนกันนะคะ ให้เห็นนะคะ เนี่ยผักชูรสค่ะ ป้าน้องก็แยกปลูกไว้ แหลกนะคะ เราก็เอาแต่ยอดอ่อนๆกับก้านเขานะคะ คะน้าเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราก็ ไปลอกเปลือก ที่ก้านนะคะ แล้วก็แยกใบเอาส่วนยอดจริงๆนะคะ แล้วเราก็มาล้างน้ำก่อน แล้วค่อยไปหั่นค่ะ หรือปอกเปลือกมัน เราก็จะมาแยกใบ แยกยอดนะคะ ยอดเราก็มาลอกเปลือกแข็งๆข้างนอกออกหมดเนี่ย เราลอกเปลือกแข็งๆข้างนอกออกหมดนะคะ ใบแก่ๆเราก็ไม่เอาค่ะ เนี่ย แล้วเราก็แยกไว้ เวลาผัดเราจะได้เอายอดใส่ไปก่อน เพราะมันสุกยาก ใบสุกง่ายก็ใส่ทีหลังนะคะ น้ำเย็นราดค่ะ นอกน้ำเย็นนะคะ พอสุกนะคะ นอกน้ำเย็นค่ะ ให้มันเขียวค่ะ เขียวแล้วก็หยุดร้อนนะคะ เราก็เอามาล้างน้ำ เดี๋ยวเอาไปลวกนะคะ เราไปแช่น้ำ พอมันม้วนกันดีแล้วก็เอาไปลวกค่ะ ลวกแล้วก็มาน็อกน้ำค่ะ งาลงคลุก หน่อยนะคะ ไม่ให้มันติดกัน คุณจะ <coughs> การเลือกเส้นนี่ก็สำคัญนะคะ เนี่ย ทีแรกป้าน้องก็ไม่ได้ดูว่ายี่ห้ออะไรเป็นยังไง พอไปซื้อมาบางยี่ห้อเนี่ยเขาทำหนามาก เขาไม่ม้วนแล้วเขาขุ่นค่ะ เขาไม่ใส เห็นไหมคะ บางยี่ห้อเขาใสน่ารับประทาน บางยี่ห้อเขาขุ่นค่ะ นี่ค่ะ เราก็ช้อนฟองค่ะ ไม่คนนะคะ ช้อนฟองออกให้หมดนะคะ อย่าไปคนเขานะคะ เดี๋ยวน้ำซุปเขาจะขุ่นค่ะ ที่ช้อนฟองอันนี้ช้อนดีมากเลยนะคะ ลงลวกนะคะ เอาก้านผักลงลวกพอสุกเดี๋ยวเอาไปน็อกน้องหมักไว้เยอะนะคะ ก็เดี๋ยวป้าน้องจะแบ่ง แค่นิดหนึ่งที่เหลือก็จะใส่ถุงไว้ค่ะ เพื่อ เอาไว้ทำมื้อต่อไป ค่ะ เนี่ยไม่ต้องใส่เยอะหรอกค่ะหมู ป้าน้องจะไม่กิน พวกหมูเยอะค่ะ เนื้อสัตว์นี่ไม่ค่อยกินจะกินแต่ผัก เห็นไหมคะก็แบ่งหมูไปหน่อยหนึ่งเตี๋ยวเส้นใหญ่นะคะ ก็จะต้อง ผัด เอาเส้นลงผัดเพื่อไล่น้ำมันมันออกค่ะ มันจะได้ไม่มีกลิ่นน้ำมันนะคะแล้วก็เอาซีอิ๊วดำใส่เข้าไปหน่อยแล้วค่อยเติมน้ำมันทีหลังแต่เส้นก๋วยจั๊บนี่มันแห้งค่ะเรามาแช่น้ำอันนี้ก็ให้เห็นว่า สองยี่ห้อมันไม่เหมือนกันนะอีกยี่ห้อหนึ่งมันไม่ยอมกรอบแล้วมันขุ่นๆค่ะผัดพอสุกแล้วก็ตักเต้าเจี้ยวกับกระเทียมลงผัดก่อนนะคะ เอาเต้าเจี้ยวกับกระเทียมที่สับไว้ลงผัดก่อนนะคะไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะก็เติมน้ำซุปลงไปค่ะ นำผักลงผัดนะคะแล้วใส่น้ำ อันนี้ลงไป ลงผัด เติมน้ำซุปไปประมาณครึ่งถ้วยค่ะ เอาหมูที่คลุกไว้ลงผัดนะคะ ใส่ผักลงก่อนนะคะ เพราะเดี๋ยวหมูมันจะแข็ง แล้วก็เอาน้ำที่เรา คลุกไว้เนี่ยค่ะ ค่อยๆเติมลงไป แล้วก็ชิมดูค่ะว่ามันจืดเค็มนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ พอผักกับหมูสุกก็ ชิมนะคะ รสชาติใช้ได้ก็ป้าน้องซื้อจานชามสวยๆมาแล้วไม่ค่อยได้ใช้ป้าน้องก็ใช้นะคะ
ว่าตกลง
แต่ก็ต้องเลือกโอกาสใช้มาใช้ทั่วไปเนี่ยเด็กเขาไม่ระวังมันก็แตกหมดอันนี้หอบมาจากญี่ปุ่นนะคะมัน มีของมันแค่4 ใบ ชอบใจป้าน้องจะชอบแคทยาก็หอบมา จะเอามาใช้เท่าที่จำเป็นค่ะ ไม่ใช่ซื้อมาโชว์เฉยๆนะคะ จานชามที่สวยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ อาหารน่ารับประทานค่ะราดหน้าก็เสร็จแล้วนะคะ
เตี๋ยว
จะกินก็ ใส่พริกหน่อยค่ะจะใส่พริกป่นหน่อยก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ ป้าน้องชอบทานราดหน้า แต่ ไม่ค่อยถูกใจค่ะนี่ก็ลองไปเปิดตำรา ดูแล้วก็ เอามาทำค่ะอันนี้ ของ ใน ราดหน้ายอดผักในเคียงเอ็มไพค่ะ ก็เอามาดัดแปลงก็ไม่ใช้เส้นใหญ่ ใช้เส้นก๋วยจั๊บแทนค่ะ สนใจ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าน้องนะคะ ขอได้รับความขอบคุณจากป้าน้องค่ะ ใช้ราดหน้านะคะ ยอดผัก ใช้ผักที่บ้านค่ะ น้ำปลา น้ำส้มพริกก็ทำเอง เด็กขนาดก็เป็นแม่ค้าเขามากินน้ำส้ม ป้าน้องเขาบอกน้ำส้มคุณป้าอร่อยจังคุณป้าทำยังไงเอ้าเธอทำไงหนูก็ใส่น้ำส้มจบเอ้า <laughs> เธอก็เอาน้ำส้มน้ำกระเทียมดองน้ำส้มแอปเปิ้ลนะ แล้วก็ละลาย นะแล้วก็ราดพริกไปก่อนเดี๋ยวก็ละลายเกลือเข้าไปหน่อยน้ำตาลเข้าไปหน่อย มีรากผักชีก็ตำเข้าไปมันก็จะหอมเองอะค่ะ เขาบอกคนอื่นเขาทำไม่ใส่เอ้าเราก็มีหัวเราก็พลิกแพลงไปสิ <laughs> นี่แหละค่ะป้าน้องก็ชอบทำอะไรอย่างนี้แหละค่ะ เห็นไหมคะจานก็สวย